สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกันสังคม ผู้ประกันตน รักษาฟรีทุกโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Khao Thai Report ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้นะคะก็มีข่าวดีให้กับผู้ประกันตนที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานต์นะคะ ในกรณีที่หากเราเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาล ตรงนี้สามารถใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างในช่วงสงกรานต์ เราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวันเลย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนนะคะ ตามสิทธิประกันสังคม หากช่วงนี้ได้เกิดเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือว่าได้รับอุบัติเหตุ หรือว่ามีอาการเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมา ผู้ที่เป็นลูกจ้าง ผู้ประกันตนนะคะ สามารถเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้ทันทีค่ะ โดยเงื่อนไขการรักษาผู้ประกันตนช่วงสงกรานต์นะคะ เราก็จะแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ กรณีแรกค่ะ รับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐ ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเกิน และไม่ต้องสำรองจ่ายก่อน สามารถเข้ารับการรักษาได้ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดท้องหรือว่าเป็นไข้นะคะ ส่วนกรณีที่สองค่ะ เป็นการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ตรงนี้จะแบ่งเป็นกรณีสีแดง สีเหลือง และสีเขียว ซึ่งกรณีฉุกเฉินที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะคะ สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชน ตามกรณี ยู ซี อี พี โดย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเกิน โดยสำนักงานประกันสังคมค่ะ ก็จะดูแลครอบคลุมกรณีฉุกเฉินสีเหลือง คือไม่ถึงแก่ชีวิตแต่จำเป็นต้องได้รับการรักษา ตรงนี้นะคะ สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเอกชนได้เลย และเพื่อไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ให้ญาติรีบแจ้งโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนทันที โดยโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ ก็จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก โดยสามารถเบิกกับสำนักงานประกันสังคมตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนด กรณีจำเป็นต้องส่งตัวไปรักษาต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารถ ค่าเดินทาง โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเช่นกันค่ะ สำหรับกรณีเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนและไม่ได้มีการแจ้งโรงพยาบาลตามสิทธิ์นะคะ โดยมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ทางผู้ประกันตนค่ะ สามารถนำใบเสร็จมาเบิกเงินคืนกับสำนักงานประกันสังคมได้ตามหลักเกณฑ์และอัตราที่กำหนด ทั้งนี้นะคะ ผู้ประกันตนสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่นะคะ ทั้ง สิบสอง แห่ง รวมไปถึงสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือสาขาที่สะดวกค่ะ หรือว่าจะโทรสายด่วนที่ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ